เธอ รู้บ้างไหม ว่าที่ฉัน นั้นมันรักเธอ และคืนนี้ หัวใจฉันยังคงพลัำเพลอเฝ้าคิดถึงเธอคิดถึงเธอทั้งคืน Hey one two three ก็อยากให้คืนนี้เธอมาอยู่กับฉัน มาเป็นคนรักของฉันในคืนนี้ มาทำหน้าที่คนรักที่แสนดี มาทำให้ค่ำคืนนี้หัวใจฉันมันไม่เหงาได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า Oh no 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 oh baby you come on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  อยู่กับฉันก่อนได้หรือเปล่า You come on you come on อยู่กับฉันก่อนได้หรือเปล่า